ม่พี่พึ่งครับผมก็จะเลือกแว่นสายตาเลนทําสีให้ภรรยาแต่ตอนนี้ตัดสินใจไม่ถูกครับว่าจะเลือกกรอบแบบไหนดีครับพี่น้ำพึ่งช่วยเลือกให้หน่อยสิครับโอ้นี่จะเลือกให้ภรรยาเหรอเป็นคุณสามีที่น่ารักมากๆเลยนะมาเดี๋ยวพี่ช่วยถ้าจะเลือกกรอบแว่น สำหรับเลนทำสีเนี่ยนะก็ต้องแบบนี้เลยเราก็ควรจะเลือกกรอบแบบเรียบๆเ,เพื่อส่งให้เลนมีความโดดเด่นจะ้ะโดยเทรนด์ที่มาแรงตอนนี้นะจะเป็นกรอบแว่นสีใสหรือซีทรูที่เหมาะมากสำหรับเลนทําสีจะ้ะแถมเรายังสามารถ mix and match แว่นของเราให้โดดเด่นไม่ซ้ำใครด้วยการเลือกสีของกรอบแว่นและสีของเลนส์ได้ตามความชอบซึ่งเวลาที่เรานำมาสวมใส่นะแว่นก็จะแสดงบุคลิกและความเป็นตัวตนของเราออกมาได้อีกด้วยจ้ะพี่รู้และเพราะว่าเพลียงของเจอรี่เนี่ยเป็นคนหวานๆใช่ไหมอ๋อเลนส์สีชมพูกับกรอบใสๆแบบนี้นะ ดูแบบน่ารักมากๆเลยพี่ผมก็ว่าสวยดีนะครับโชคดีทีนะครับที่วันนี้พี่น้ำพึ่งมาด้วยไม่อย่างนั้นนะครับผมตัดสินใจไม่ถูกเลยครับว่าจะเลือกอันไหนดีครับอืมพี่ว่านะเจอรี่น่าจะเลือกสักอันหนึ่งนะอืเอาแบบเป็นแบบเป็นคู่แบบเดียวกันสีเดีวยวกันอีกอันหนึ่งครับโอ้โหสีชมพูเนี่ยครับเออมองกันก็จะได้มองแบบโอ้โ,อโ,อโหโลกนี้มีแต่ความรักสนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ